โอเคครับคลิปนี้เราจะมาลองเล่น neymar ร่างแพ็คแล้วก็ messi ร่างแพ็คเนาะ ก็ กองหน้านี่จะเป็นสี่ประสาน บาร์เซโลนาหรือเปล่าเนี่ย ซ้าย neymar ขวา messi ว่ะคอนโดโอเคบอกแล้วทีมบาร์ซ่าเต็มเลยว่ะเนี่ยบาร์ซ่าบาร์ซ่าบาร์ซ่าเนี่ย ก็จะเป็น full บาร์ซ่าแล้วนะครับโอเคเรามาลองเล่นกันนะเราจะเน้นไปที่ neymar กับ messi เนาะเพราะว่าโรเลนโยเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วโอเคไปเริ่มกันเลยครับไปดูซิว่าจะโหดแค่ไหนนะสำหรับ2ตัวนี้นะเราจะคุ้มหรือเปล่าไป โอเคเข้ามาในเกมแล้วสำหรับทีม4ประสานบาร์เซโลนาของเรานะ
Welcome to today's match.
มา ดูซิว่าจะโหดแค่ไหนวะ สำหรับ neymar ร่างนี้เนาะ ไป โซเรนะครับเป็นกองหน้าเนาะ แต่ว่าให้มาที่ neymar ครับ neymar ใช้ความพริ้ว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 แล้วก็โอ้ยโดนชนเอ้าแต่ว่ายังได้อยู่ เก็บได้เกือบได้ เขาก็มีเลียวเนล messi ว่ะแต่เป็นร่างไหนไม่รู้นะไม่ดูเฮ้ยไปครับ neymar ร่างนี้ละ มาฮะแล้วก็เปิดโซเรสโอ้โหไม่ตรงกรอบ โอ้โหนิดเดียวนะ นิดเดียวนิดเดียวเอาเขาเทคอีกอันนี้ <laughs> What the fuck อะไรวะเนี่ย ได้เตะมุมเฉยเลยครับอยู่ดีก็ได้เตะมุมนะขอบคุณมากฮะมาฮะ messi จะเป็นคนเปิดนะแล้วเปิดโค้งโค้งลูกนี่โอ้โหเกือบได้ดิแคนไลมงเสยลูกนี้โซเรสจิ้มโอ้โหที่เสาโอ้โห อุตส่าห์มงชงให้สวยๆนะครับโซเรสมงเสาอีกแล้วนะ โอ้จบเลย เปิดมุมรอบที่2ครับของทีมเรา neymar เป็นคนเปิดได้เปิดไป เปิดไรมงแล้วก็ซ้ำให้ผมเรียบร้อยใครวะน่ะเป๊ปเหรอ ใครมงวะ โอ้โหเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามง เอาว่ะเอาว่ะ มันเลยครับทีมบาร์ซ่าของเรามันเลย มา สี่ประสานของเราจะไหวหรือเปล่าอุ้ยเชียร์บอลแล้วไปครับลงที่ความเร็วจิตจัดจิตจัดแน่นอนจิตจัดแน่นอนจิตจัดจิตจัดแล้วก็ จิ้มโอ้โห เกือบได้ นิดเดียว ไม่ตรงกรอบ โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์จิ้มแบบสวยๆนะ ถ้าเข้านี่สวยเลยนะเมื่อกี้ เลี้ยงมาคนเดียวแล้วจิ้มเข้าเมื่อกี้ มาเมื่อกี้แบบเมื่อกี้แค่ลองเฉยๆนี่เอาจริงละ เดลิกสวยฮะ หนักสวย ไปแล้วก็มี messi วิ่งมาลูกนี้ความเร็วความพริ้วแล้วก็มันโอ้โหมันติดกันเอง <laughs> ยิงติดกันเองเฉยงงเลย ตินโยงงเลยครับ มา เอาเลยส่งมาให้แบบเลยก็วัน messi มาดิ โอ้โห messi ไม่ได้วะ เราจะปั้น messi หน่อยเกมนี้ สวยครับโย่อะ โยเอาโย เสียบอลให้กับใครไม่รู้ ไปฮะ ไปฮะ ไปครับผม ไปครับผม messi ไปเองแล้วจิ้มโอ้โหติดเซฟ โอ้ยปั้น messi มากเกินไปวะเนี่ยตัวอื่นไม่ยิงเลย โอเคอะ เอาดิมาดีอุ้ย ไอโซเรสอีกแล้วโอ้โซเรสยิงเสาอีกแล้ว ถ้าเป็นไรวะเนี่ยทำไมยิงแต่เสาเลย ใส่แล้วกดแรงไปปะแต่ว่าเมื่อกี้ก็คมเลยนะมันยิงเสาอะ ชิวๆครับชิวๆ ไปครับ1 1 2ไปครับแต่ว่าโซเรสล้ำไปวะ เอางัดแล้วกันโอ้โหงัดไม่ไป ไปฮะ โอ้โหไม่ได้ว่ะ ต่อไปดิสวยฟันได้ไป เอ้ยสวยครับโซเรสกดดิโอ้โหโซเรสทำอะไรวะน่ะ กดกองหน้า เฮ้ยกองหน้าเป็นไรวะเนี่ยมันยิงไม่คมเลยวะจบสกอร์ไม่ได้เลยกองหน้า ไม่ฟิตเหรอวะผมไม่ได้ดูด้วยนะว่าฟิตหรือเปล่านะ เออ กองหน้าเราแปลกๆ โอเคฮะมา โยมาที่แม่โซเรสโซเรสลงมาต่ำขนาดนี้เหรอ สวยครับเดี๋ยวเป็นดีอาร์ตไป ไปฮะ โอ้โหทำไมโซเรสเล่นช้าจังวะ
Added minutes has been indicated.
ว่าเปลี่ยนตัวดีกว่าวะกองหน้าเราไม่ไหววะโซเรสมันไม่ไหวจริง โซเรสโอกาสเยอะแล้วนะไม่ไหวแล้ว เราต้องเปลี่ยน โอเคได้เวลาเปลี่ยนตัวนะกองหน้าเราไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนกองหน้าหน่อยนะ โอกาสยิง7นะโอ้โหไม่เข้าเข้าลูกเดียว เข้าลูกใครยวงครับ เอาเนี่ยกัน บาซ่าเหมือนกันนะปิยา
Hello, attendees.
เดวี่ก็
This is a lost children's announcement.
มอโตะ1 ตัวนะครับแล้วก็ไม่มีตัวเปลี่ยนด้วย เรามีตัว เปลี่ยนตัวนี้โอเคป่ะ
Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
มา แล้วตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วด้วยไงก็เล่นไม่เข้ามือเหมือนเดิมฮะ ดาวิดบิยาเนี่ย
Substitution on the field.
จะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่ว่ามันไม่ค่อยเก่งนะ
Suarez. Number 19,
ครับ บาซ่าของเราก็ยังอยู่นะถึงจะเปลี่ยนซอเรสออก
Coming on the field,
ไม่วิ่งขึ้นหน้าเลยนะดูดิ
number 7, Number 46.
neymar ได้บอลอุตส่าห์แบบยืนรอแล้วก็ไม่ได้บอลมันก็ไม่วิ่งขึ้นนะ งงเลยอะ สวยฮะโอเค ไปครับ ไปครับ neymar แล้วมาแล้ว neymar มาแล้วผม ขออนุญาต ปั่นโอ้โหติดเอ้าโอ้โหล้ำหน้า แล้วเฮียแกไปยืนยังไงให้ล้ำหน้าวะนะโอ้โหวิ่งเลย โอ้ยโคตรสวยเลยชีวิต ทำไมซวยอย่างนี้วะ เรียกได้ว่าปีก2ตัวนี้เก่งนะ messi กับ neymar เนี่ย ถ้าใครไม่มีปีกเล่นก็แนะนำ2ตัวนี้เลยนะ แต่ว่าผมมีร่างเก่าแล้วก็ถือว่าผมว่าร่างเก่าเก่งกว่านะจริง แต่ว่า messi ตอนนี้หลุดว่ะ มาดิ ความนิ่งต้องเป็น messi ครับผมโอ้โห ถ้าให้เลือกแบบ2พันเนี้ยผมให้เลือก messi ดีกว่านะครับ จริงนะผมว่าผมเลือก messi ดีกว่า เพราะ neymar จริงๆมันมีปีกซ้ายมีเยอะแล้วนะฮะ เอานิโยก็ได้ถ้าใครมีนิโยแล้วเอา neymar มาเล่นเลยไม่ใช่เอา messi มาเล่นกันคู่กับนิโยอ่ะน่าจะเก่งอยู่ แต่ neymar ผมว่าผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ โอ้แต่มันหม่งอะไรอย่างเงี้ยวะนะ ราฟาเอลฟานเดอร์ฟาสเปิดมาลูกนี้ไม่มีใครเอาเลย <laughs> ไม่มีใครเอาเลยฮะลูกนี้ มา neymar วิ่งหน่อยดิโอ้โหแล้วแกมงดูแล้วดูแกทุ่มดิ ไปอย่างไกลอ่ะ สวยครับเป๊ะปะ
The attendance for this match was 71,550.
โอ้ neymar โอเคให้มา แล้วเอาผิดตัวเอาส่งผิดตัวแต่ได้อยู่ ไปครับผม neymar หลุดไปแล้ว หลุดไปลูกนี้ก็แทงไปนิ่มๆบียากดโอ้โหไม่เข้า โอ้โหเสียดายว่ะลูกเมื่อกี้เรากดส่งผิดตัวไปแล้วจังหวะแรกนะ เอาดิเล่นสั้นดิ ได้วะ ได้วะ เป๊ปยิงโอ้โหเลย เป๊ปยิงข้ามคาน จะได้สักลูกนะเป๊ป มาครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปครับผม ไปครับผม neymar หลุดมาอีกแล้วตอนนี้ neymar ได้บอลบ่อยมาก แล้วก็โอ้โหมันวิ่งเข้าไปนู่นอีกแล้วอ่ะ บียากโอ้โหไม่ถึง ไปโอ้ตีว่ะ สวยเอ้ยดักไม่ได้ ฟันได้โอ้โหฟันได้ไม่เป็นไร เดี๋ยววันกี้ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวหวานสวยไป ดักโอเคมาที่ neymar อีกแล้วไป บิย่าไป neymar ขอแล้วกัน neymar ยังไม่ได้ยิงเลยอะ ขอปั่นเรียบร้อยโอ้โห เอาว่ะกว่าจะได้ยิง มาแล้วฮะคนละลูกโอ้โหอย่าบอกเรากดออก โอเคยังไม่ออกนึกว่าออกไปแล้ว โอเค ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ถ้าถามว่าเก่งไหมก็เก่งก็ neymar ก็เก่งจริง neymar ก็เป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วนะ แต่ว่ารู้สึกว่าว้าวไหมก็ไม่นะเฉยๆมากนะร่างนี้
After 77 minutes,
แอบเกิดการเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะ
number 11,
เราจะเปลี่ยนไหมเราไม่โอ้หมด เตะไม่น่าหมดแล้วอะ เราไม่เปลี่ยนแล้วกันนะเล่นเต็มเกมเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะฮะ76 นาที3ลูกนะ เอ้ยเป๊ปก็ดีละ ที่เป๊ปสามารถเล่นทำได้102ป่ะเป๊ปอะ ต้องใส่ไอ้อะไรนะ มันทำได้102อะเห็นในแอปมันทำได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ผมก็รีวิวไปแล้วไงผมก็ไม่ได้กลับมาเล่นเลยนะ เพราะมีตัวที่ดีกว่าเอ้า อุ้ยแข็งว่ะแข็งว่ะเป๊ปก็ใช้ได้เหมือนกันนะแย่งบอล ขอสักลูกแล้วกันนะไปเอาฟาวอีกโอ้โหจะรั่ว เนาะ เขาออกเหรอ โอ้โหออกไปแล้วเรียบร้อยครับก็ประมาณนี้เนาะเล่นประมาณนี้แล้วกันนะคนได้คนละลูกนะครับทีมบาซ่าก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่ากองหน้ายังไม่ได้ยิงเลยนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถามว่าในแพ็ค2ตัวนี้ใครคุ้มสุดก็ผมว่าน่าจะเป็น messi นะครับโอเค ก็ถ้าใคร มีอะไรก็อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม